พบกับครัวแล้วแต่โย่เช่นเคยค่ะ ครัวแล้วแต่โย่จะหาทำวันนี้นะคะ ก็มีเมนูหอยค่ะทุกคน เมนูแรกเลยก็จะเป็น ก้อยหอยค่ะทุกคน เมนูที่สองก็จะเป็นข้าวต้มค่ะ ใส่ใบตำลึงค่ะ ทุกคนไปเก็บใบตำลึงมาได้ค่ะ อยากกินอะไรร้อนๆค่ะ ทุกคนตอนแรกค่ะใบตำลึงค่ะว่าจะทำต้มจืดค่ะ แต่ได้มาน้อยค่ะ ก็เลยแบบว่าทำข้าวต้มดีกว่าค่ะ แล้วก็เมนูประจำบ้านเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ทอดปลาสลิดค่ะ ไม่ทอดปลาสลิดก็ต้องทอดปลาอะไรสักอย่างค่ะ อันนี้ก็คือต้องทำไว้ตลอดเลยค่ะ แล้วเราก็อุ่นแกงคั่วหอยขมค่ะทำตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นค่ะ ทานไม่หมดก็มาอุ่นทานอีกค่ะ ทุกคนนี่ สีสันเป็นยังไงบ้างคะ อันนี้อุ่นรอบสองแล้วนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ แล้วก็มาทำก้อยหอยขมก่อนเลยค่ะ หอยขมนี่ก็หลายๆคนก็รู้เนาะก็คือ เราไม่ได้มาจากบ้านพ่อใหญ่ค่ะ เราก็ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เอาไว้ทำนู่นทำนี่เนาะ วันนี้เราก็เลยแบบโอ้ยทำก้อยหอยขมดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานเราทำแกงคั่วหอยขมแล้วค่ะ เราก็ใส่เครื่องก้อยลงไปเลยค่ะทำง่ายๆสไตล์โย่ค่ะทุกคน ไม่มีอะไรมากมายค่ะ มีอะไรเราก็จับใส่จับใส่ค่ะทุกคน อันนี้หนูก็จะใส่ข้าวคั่วรสดี น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ พริกผงด้วยค่ะ ผักวันนี้ก็จะมีผักชี ต้นหอม แล้วก็ใบเลื่อยหอมแดงค่ะ ใส่แค่นี้แหละค่ะพ่อใหญ่บอกว่าหนูถ้าใส่ปลาร้าหน่อยๆก็น่าจะนัวนะเนี่ยพ่อใหญ่ก็เนาะ และนี่ก็คือ ผักตำลึงที่เราไปเก็บมาได้ค่ะ มีอยู่หน่อยเดียวค่ะ ทุกคน ว่าจะทำต้มจืดก็ไม่พอทำค่ะ ทุกคน ก็เลยแบบว่า เออข้าวเย็นเมื่อวานนี้เหลือ ทำต้มข้าวต้มดีกว่า ก็ตามสไตล์โย่ค่ะ มีอะไรก็จับใส่จับใส่เหมือนเดิมค่ะทุกคน มีรากผักชีเหลืออยู่หน่อยนึงค่ะ แต่ว่าพริกไทยหมดค่ะ ก็เลยรากผักชีตำใส่กระเทียมค่ะทุกคนตั้งน้ำใส่รสดีน้ำปลาซีอิ๊ว ซอสแค่นั้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนใส่ไข่ฟองนึงค่ะ ข้าวนี่เหลืออยู่ถุงนึงค่ะ ก็เลยทำประมาณนี้แหละค่ะ ผักก็จะมีตำลึงกับต้นหอมค่ะทุกคน ต้นหอมก็เหลือจากทำก้อยหอยอะไรค่ะ แค่นี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะทำง่ายๆทานร้อนๆมีแห้งหลายค่ะทุกคน ต้นหอมใส่ทีหลัง ลืมค่ะทุกคน ลืมว่าเอ้ยในตู้เย็นมีต้นหอมนี่นา ก็เลยนำมาใส่ทีหลังค่ะ ใส่ไม่พร้อมกันค่ะ ก็โคเลโคเลไปค่ะ เพราะว่าข้าวยังไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ค่ะทุกคน บี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ลองชิมบ้างดูเป็นจังไดโอเคค่ะ ผ่าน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 เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานได้เลย ทานร้อนๆมีแห้งค่ะทุกคน ก็ครัวตามสไตล์โยค่ะ ทำตามเรื่องตามราวไปค่ะ แซ่บคือเก้าค่ะข้าวต้มนี่หวานดีจังเลยค่ะ สงสัยน่าจะหวานต้นหอมค่ะ ประมาณนี้ค่ะข้าวต้มของโย <laughs> ทานกับแกงคั่วหอยขม ก้อยหอยขม ปลาสลิดทอด วันนี้มีหลายเมนูเลยค่ะ แซ่บคือเก้าค่ะ นี่ก็คือ ก้อยหอยขมค่ะ ผักแก้มก็จะมีถั่วฝักยาวมะเขือแตงกวาค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ สีสันพอใช้ได้ไหมคะพ่อใหญ่เพิ่งรู้ว่าจะก้อยหอยเพิ่งซื้อข้าวเหนียวมากินกับก้อยหอยต่างหาก